สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสอนฮวงจุ้ยดวงจีนครับ พูดถึงชัยภูมิฮวงจุ้ย อันนี้มันเกี่ยวกับ ต่อเติมบ้านและผิดหลักเนี่ย อันนี้ก็มาจาก ตำรา ฮวงจุ้ยที่ว่า养铁接星 โยเต็งร่วงเป็นผู้เขียน อันนี้ก็คือเหมือนกัน ก็คือเป็นบ้านที่อยู่แล้วผูกคอตาย แต่ผูกคอตายไม่ตาย ไม่ตายเพราะอันนี้นะ ไม่ติดจริงๆ ไม่ติด ถ้าติดนะผูกคอตาย ถ้าอันนี้นะที่ต่อเติมนะ ไม่ติด ก็ ผูกคอแต่ไม่ตาย แล้วก็ที่ต่อเติมผิดหลัก ตัวนี้นะ ก็ต้องอยู่ที่เนี่ย เห็นไหม ที่ตะวันตก ตะวันตกเฉียงใต้ เพราะตะวันตกเฉียงใต้มันจะเป็นผู้หญิง นะ อย่างเค้กที่พูดถึง ไปแล้วนะ ก็คือตะวันตกเฉียงใต้ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน อันนี้ก็คือ ผูกคอตายแต่ไม่ตาย เพราะอันนี้ไม่ติดกลาง อันนี้ก็คือคนที่แซ่เฮงนี่จะไปซื้อบ้านหลังนี้ อาจารย์โยเถงร่วงบอกว่า ซื้อไม่ได้ อันนี้ ผูกคอตาย แต่อันนี้ผูกคอไม่ตาย เกือบตาย <laughs> หลีกเลี่ยงอันนี้ด้วยครับ